เขาหาว่าพวกเราสุดโต่ง สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดตั้งแต่ตั้งพรรคจนถูกยุบพรรค เพราะเด่นดังเกินไปเขาเลยยุบพรรคผม ตั้งแต่ตั้งพรรคอนาคตใหม่จนถูกยุบพรรค อุดมการณ์นโยบายพรรคก้าวไกลไปสานต่อทุกอย่างเรียนรู้เห็นแล้วเอามาประยุกต์ใช้กับสังคมไทยจากประเทศที่พัฒนาแล้วทั้งนั้น เรียนรู้มาจากญี่ปุ่น เรียนรู้มาจากเกาหลี เห็นของดีที่อังกฤษหยิบมาประยุกต์ใช้ อะไรดีที่ฝรั่งเศสหยิบเข้ามา ไปเห็นอเมริกาเขาพัฒนายังไง หยิบเข้ามาใช้ อยากให้ประเทศไทยเจริญก้าวหน้าเหมือนอย่างประเทศที่พัฒนาแล้ว เขาหาว่าผมสุดโต่ง ผมถามกลับว่า ผมถามกลับครับ คนที่กล่าวหาเราว่าสุดโต่ง มันล้าหลังหรือเปล่า คนที่กล่าวหาเราว่าสุดโต่ง มันล้าหลังหรือเปล่า